สวัสดีครับ ผมนพอีซูซุ จากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ โชว์รูมแห่งใหม่ครับ อยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสนใจโปรโมชั่นรถใหม่ป้ายแดงอีซูซุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพหรือว่ารถบรรทุก ทางโชว์รูมเทอร์มินอลของเราก็มีจำหน่ายครบทุกประเภทเลยนะครับ ยังไงลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ทางด้านล่างคลิปก็จะมีเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ของผมอยู่นะฮะ ยังไงก็ลองโทรหรือว่าแอดไลน์เข้ามาพูดคุย สอบถามโปรโมชั่นกับผมได้เลยนะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ หลังจากห่างหายไปหลายวันนะครับ จากสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ หลังสงกรานต์นะฮะ ก็จะมีรถคันนี้เข้ามานะครับ เป็น Spark สามจุดศูนย์ นะฮะ เป็นรุ่นกระบะตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ หรือว่า Spark โฟร์ Wheel Drive นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสรถคันนี้ได้เข้ามานะครับ ก็จะพามาดูนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดที่สนใจรถกระบะตอนเดียวที่มีสมรรถนะค่อนข้างจะสูงนะครับ เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานที่สมบุกสมบันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถสเปคของรถคันนี้นะครับ Spark สามจุดศูนย์ สี่คูณสี่ โฟร์ Wheel นะครับ ว่าออปชั่นรูปร่างหน้าตามิติของตัวรถของรถรุ่นนี้เป็นแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูรถกันนะครับผม รถกระบะตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ หรือว่า Spark สามจุดศูนย์ นะฮะ สำหรับรถรุ่นนี้ก็มีจำหน่ายเฉพาะเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี อย่างเดียวนะครับ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะฮะ จับคู่กับเกียร์ธรรมดาขนาด หก สปีดนะครับ สีนี้จะเป็นสีเทาแลมโบนะครับ สียอดนิยมสีใหม่ของ Isuzu นะฮะ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ Spark สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับสีเทาแลมโบ ถ้าเป็นสีขาวนะฮะ เป็นสีขาวธรรมดาราคาก็จะถูกลงมาอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ อันนี้ มิติของตัวรถก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ สเปคเดิมๆจากโรงงานเลย ตัวรถก็จะสูงโดดเด่นนะครับ กว่ารถกระบะตอนเดียวทั่วๆไปนะฮะ ตัวขนาดของล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็ก เอ่อ โทษนะครับ ก็จะเป็นล้อกระทะขนาด สิบหก นิ้วนะครับ มาพร้อมขนาดยาง สองศูนย์ห้า นะครับ นี่ ตัว ตัวสเปคยางนี่ค่อนข้างจะหนานะครับ หนากว่าตัวกระบะตอนเดียวปกตินะครับ เป็นยางของโยโกฮาม่านะครับ นี่แบบนี้เลย ช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็นอิสระปีกนกคู่คอยสปริงโช้คอัพแก๊สนะฮะ มาดูช่วงล่างด้านหลังนะครับ ช่วงล่างด้านหลังสำหรับรุ่นกระบะตอนเดียว โฟร์ wheel นะฮะหรือว่า Spark สามจุดศูนย์ ตัวนี้ตัวแหนบนะครับจะติดตั้งอยู่บนเพลานะฮะเหมือนรุ่นยกสูงเลย นี่นะฮะ เพื่อเพิ่มความสูงของตัวรถนะครับเพราะว่ารุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้นะครับสมรรถนะค่อนข้างจะสูงนะครับก็เลยเซ็ตช่วงล่างให้ตัวรถสูงกว่ารุ่นกระบะตอนเดียวกว่าปกตินะครับ นี่ถือว่านี่นะครับมิติของตัวรถก็จะสูงกว่าปกตินะครับเป็นแบบนี้เลย ก็เช่นเดิมนะครับทางด้านหลังนะครับรุ่น Spark กระบะตอนเดียวของเราก็จะไม่มีกันชนท้ายมาให้นะฮะเป็นล้นๆแบบนี้เลย มาตรฐานจากโรงงานไฟหน้าไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟแบบธรรมดาเนี่ยไฟท้ายก็จะเป็นแบบฮาโลเจนธรรมดาเลย สัญลักษณ์สี่คูณสี่นะครับมีระบบ diff lock ให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อของเรา นี่ กระบะท้ายนะครับกว้างใหญ่นะครับขนของได้เยอะเลย มาดูทางด้านตอนหน้ากันนะฮะไฟเลี้ยวนี่นะครับไฟในไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านแก้มตรงนี้นะครับ นี่ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะฮะพร้อมระบบปรับเนื้อกระจกภายในด้วยระบบไฟฟ้านะฮะมือจับเปิดประตูจะเป็นสีดำแบบนี้เลย นี่เสาอากาศเป็นเสาอ่อนนะครับ ไฟหน้ารถนะฮะก็จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector แบบนี้เลยหรือไฟหน้าตาเพชรนะฮะ ไฟตัดหมอกไม่มีให้นะครับสำหรับรุ่นกระบะตอนเดียวของเราไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ทางด้านล่างตรงนี้ กระจังหน้าก็จะเหมือนกับรุ่น S หรือว่ารุ่นกระบะตอนเดียวเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะเป็นกระจังหน้าแบบ two-tone แบบนี้เลย เป็นดำเงา piano black ตัดกับสีเทานะฮะโลโก้ Isuzu สีเงิน มาเดี๋ยวมาดูออปชั่นภายในนะครับ สำหรับออปชั่นภายในก็เหมือน Spark รุ่นทั่วๆไปนะครับ ที่พักแขนนะครับเป็นผ้าแผงข้างประตูเป็นพลาสติกนะฮะ สวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับ นี่ตัวปรับกระจกมองข้างปรับระบบไฟฟ้า กุญแจก็จะเป็นกุญแจธรรมดานะครับแบบบิดสตาร์ทแบบนี้นะฮะ ระบบ safety ครบครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าเบรก เอ บี เอส นะครับ ระบบเสริมแรงเบรก อี บี ดี เกียร์ธรรมดาขนาดหก speed นะฮะเหมือนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เลย ปุ่มปรับเครื่องขับเคลื่อนสี่ล้อจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่จะอยู่ทางด้านปุ่มแอร์นะครับด้านล่างตรงนี้ ปรับขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อสี่ล้อความเร็วสูงความเร็วต่ำนะครับปรับการใช้งานได้เลย เบาะก็จะเป็นเบาะหนังแบบไวนิลแบบนี้นะฮะแยกอิสระนะครับทางผู้โดยสารด้านข้างนะครับกับกับคนขับนะฮะ พวงมาลัย power ปรับระดับสูงต่ำได้ดึงเข้าดึงออกได้ มาตรวัดลองมาดูซิ โอ้มาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับแต่ก็จัดวางตำแหน่งของไฟต่างๆสวยงามนะฮะ เครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่นเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถ Isuzu นะครับไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพหรือรถบรรทุกนะฮะยังไงก็โทรมาปรึกษาผมได้เลยนะครับบางทีท่านอาจจะมีความกังวลว่าท่านยังไม่มีเครดิตหรือว่ามีเครดิตที่ผ่านๆมานะครับมีการจ่ายล่าช้าอะไรบ้างต่างๆนานานะครับยังไม่ต้องกังวลใจครับโทรมาปรึกษาผมก่อนนะฮะเบอร์โทรตามนี้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก สอง แปด เก้า ทางเรามีทีมของไฟแนนซ์นะครับที่คอยช่วยเหลือให้ท่านเป็นเจ้าของรถกันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปถ่ายรถรุ่นอื่นๆให้รับชมกันอีกนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม